ขึ้นไปเล่กันที่จังหวัดชุมพรกันมั่งนะครับมีการจัดกิจกรรมรณรงค์คัดแยกขยะในครัวเรือนสร้างชุมชนปลอดภัยในอนาคตครับ โดยที่บริเวณปั๊มน้ำมันกองทุนหมู่บ้านบ้านคุณเส้นโยหมู่ที่หนึ่งตำบลนาชะอังอำเภอเมืองชุมพรนายประมวลอุ่นเรือนท้องถิ่นจังหวัดชุมพรนะครับได้มีการจัดกิจกรรมบริหารจัดการขยะในครัวเรือนตำบลนาชะอังหรือที่ต้นทางนะครับประจำปีงบประมาณหกสามเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในการคัดแยกขยะครัวเรือนและก็สร้างการมีส่วนร่วมในการลดปัญหาขยะมูลฝอยในท้องถิ่นอย่างยั่งยืนโดยกิจกรรมดังกล่าวนะครับเป็นการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชนให้สามารถลดปริมาณขยะคัดแยกขยะและการนำขยะมาใช้ประโยชน์ได้อย่างเป็นรูปธรรมและเป็นระบบโดยใช้หลักการนะครับ สาม อาร์ เอส ในการบริหารจัดการขยะครับให้กับชุมชนได้แนวคิดความรู้ที่ได้รับจากการประยุกต์ใช้และก็ปรับใช้ให้เหมาะสมกับในพื้นที่ให้เกิดความยั่งยืนและเป็นชุมชนปลอดภัยในอนาคตเพื่อให้ปริมาณขยะมูลฝอยจากต้นทางที่มีจำนวนน้อยลงทำให้ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในการนำไปกำจัดปลายทางนะครับอ่าแล้วก็ยังมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กระบวนการบริหารจัดการขยะมูลฝอยที่ยั่งยืนระหว่างหน่วยงานซึ่งเทศบาลตำบลนาชะอังเนี่ยได้รับความร่วมมือจากสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยชุมพรชุมชนและก็หมู่บ้านรวมกันจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาครับ
ด้านนายธีรนันท์ปราบปรายค่ะเป็นปลัดเทศบาลตำบลนาชะอังท่านก็เปิดเผยค่ะว่าปัจจุบันนี้แหละในพื้นที่ตำบลนาชะอังเนี่ยก็มีประชากรที่เพิ่มมากขึ้นเนื่องจากพื้นที่ชุมชนที่อยู่กึ่งเมืองหรือว่ากึ่งชนบทนั่นแหละค่ะก็คือชานเมืองนั่นแหละ
อืม ครับ
ก็ทำให้มีการอุปโภคบริโภคที่เพิ่มขึ้นตามมาด้วยก็ส่งผลแน่นอนแหละค่ะก็ทำให้มีปริมาณขยะมากขึ้นก็เป็นส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นจะเป็นพลาสติกแล้วก็วัสดุที่ย่อยยากๆกันนะคะ
อืม ครับ
ทางเทศบาลเนี่ยก็ได้มีการทำความเข้าใจกับประชาชนในเรื่องนี้แล้วก็รณรงค์ให้ประชาชนในท้องถิ่นเนี่ยเขามีการจัดการระบบคัดแยกขยะมูลฝอยจากครัวเรือนหรือว่าจากต้นทางซึ่งเป็นอีกหนึ่งแนวทางและค่ะที่จะช่วยให้ท้องถิ่นเนี่ยสามารถบริหารจัดการขยะมูลฝอยที่เกิดขึ้นเพื่อนำไปจะเพื่อนำไปกำจัดได้อย่างมีประสิทธิภาพและก็ทันเวลานั่นเองนะคะ
นะครับ